สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวไหนกัน วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ริมลากูนคาเฟ่แอนด์เรสเตอรอง อยู่แถวแถวถนน ร่มเกล้า ซอยสามทับ หนึ่ง เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
คุณลูกค้ามีโต๊ะหรือยัง
ยังค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแล้วทุกเมนูยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ ข้างนอกไหม ข้างบนว่างไหมพี่
ข้างบนจะ
ได้ค่ะ นู่นว่างอยู่พ่อไปข้างบน อันนี้เราเลือกที่นั่ง ข้างบนนะคะ
มีคนนั่งฝั่ง
ไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เดินไปดูดิ
ข้างนอกเพียบเลย
โอ้ย โอ้ยดีนะใส่กางเกงมา ถึงแล้วนะคะริมลากูนคาเฟ่ ร้านค่อนข้างใหญ่เลยค่ะทุกคนมีที่นั่งเยอะมากๆ มีทั้งแบบ ข้างล่างข้างบนวิวคือแบบดีมากเลยค่ะ วันนี้ที่เรามาก็ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ก็มีแบบ แดดไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็คือแบบมานั่งบนต้นไม้เลย สั่งกับข้าวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็รอสักสักแป๊บหนึ่ง กับข้าวก็น่าจะมา ราคาอาหารก็ไม่ แรงเท่าไหร่นะคะ ถือว่าก็โอเค อืม สำหรับใครที่อยากมาที่นี่นะคะ ถ้าเคยมาประกายคาเฟ่อะค่ะ มันก็จะแบบเป็นเป็นบึงน้ำเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าริมลากูนก็คือจะ อีกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ถ้าขับเลยเข้ามาก็คือจะอยู่ร้านในสุดเลย ถ้า อีกร้านหนึ่งน่าจะเป็นแบบเป็นแคมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวกะว่ากินข้าวที่นี่เสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูแคมป์ ข้างหน้ากัน ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะมี แคมป์ที่พักก็คือเป็นคาเฟ่ขายอาหารเหมือนกันค่ะ ก็มีสามที่ใกล้ๆกันเลยประกายคาเฟ่แคมป์ตรงนั้น แล้วก็ริมลากูนคาเฟ่ตรงนั้น ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ริมลากูนคือแบบวิวริม บึงคือแบบดีมากๆค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะ นี่เดี๋ยวก็กะว่ากินข้าวเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูป เพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็ยังพอ มีแดดอยู่บ้าง ที่นี่นะคะที่เห็นก็คือสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะคะ เพราะว่าเห็นก็มีแบบน้องๆมาด้วย เดี๋ยวนั่งรออาหารก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น บรรยากาศวิวที่นั่งด้านบนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ลมพัดเย็นดี จะมีจุดถ่ายรูปด้านล่างนะจ๊ะ ในน้ำมีปลาด้วยนะทุกคน ดูสิ อันนี้จะเป็นเมนูข้าวผัดปูแลนะคะ อันนี้จะเป็นซุปเห็ด ข้าวผัดปูแลคนละจาน เมนูนี้อะไรคะ
ผัดฉ่ากระทง
ผัดเนื้อกระพงผัดฉ่าป่ะเหอะ
ใช่ใช่
จ้ะแล้วก็อันนี้จะเป็น หมูแดดเดียว
หมูเป็นแดดเดียวหมู
มันหนักอะทุกคน จานคือแบบเท่มากเลยอะ
หนัก อันนี้คือน้ำปลาพริกด้วย
สวยมาก <laughs> ไม่ต้อง
<laughs> น้ำปลาพริกด้วยอ้าวมีปลาหมึกด้วยเหรอ อ๋อมีมีปลาหมึกมีปลากระไหลสู้ก็มี
อาหารมาแล้วค่ะทุกคน ต้องขอบอกเลยนะคะว่ารสชาติอาหารที่นี่คืออร่อยถูกปากเรามากๆเลย รสชาติอาหารคือแบบ มันดี สิบเต็มสิบเลยค่ะ ไม่หัก อร่อยกินไม่พูดไม่จากันเลยทีเดียว ที่นี่นะคะมีอาหารหลากหลายเมนูมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ได้แวะมานะคะ ก็ลองมาสั่งกันดูค่ะ ที่สำคัญที่นี่นะคะยังมีพวกเครื่องดื่มขนมหวานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้สั่งเครื่องดื่มนะคะ เราก็มากินเป็นอาหารจานหลักกัน จุดเด่นจุดดีที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสถานที่ถ่ายรูปค่ะเพื่อนๆ คือแบบมันเยอะมากๆนะคะ เหมาะสำหรับสาวคาเฟ่เลยที่ชอบถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้ที่นี่คือมุมถ่ายรูปมีให้เลือกแบบไม่เบื่อกันเลยทีเดียวค่ะ จุดตรงนี้ก็ดีนะคะเพื่อนๆ ก็คือมีที่นั่งกลางน้ำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสะพานเดินไปหานางเงือกด้วย ใครที่มาแล้วตรงนี้ว่าง เราว่าตรงนี้มุมก็สวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่วันที่เรามาก็คือเต็มทั้งสองฝั่งเลย เราก็เลยได้ไปนั่งด้านบน ที่นั่งให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ สำหรับเรานะคะสถานที่นี้นะคะคือมันดีมากๆเลย มาแล้วสัมผัสแล้วก็บอกต่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมานั่งทานข้าวมาหามุมถ่ายรูปสวยๆแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าเรามาเองแล้ว คือเห็นของจริงแล้วประทับใจมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ